สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กันกับโฟกัสรีวิวอีกแล้วค่ะ รวมมือรวมมือรวมมือ ตอนนี้กระแสของเราไม่มีใครแซงท่านคนน้องคนนี้ได้ค่ะ นั่นก็คือน้องคนนี้ ตึง iPhone 15 นั่นเองค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องตัดสินใจดีๆ ก่อนที่จะซื้อน้องคนนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย แต่ที่สำคัญนะคะก่อนที่เราจะไปรับน้องนะคะ เราก็ต้องอย่าลืมเตรียมตัวเตรียมการเตรียมใจกับสิ่งนี้ไว้ค่ะ นั่นก็คือตึงๆ ฟิล์มกระจก Ultimate Glass นะคะของ Focus นั่นเอง ซึ่งน้องคนนี้นะคะเขาเป็นฟิล์มที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทานถึกบึกบึนนะคะ เพราะว่าเขาผ่านการ drop test มาแล้ว และที่สำคัญไม่ทำให้ภาพ drop นะคะ คุณภาพคมชัดระดับ เอช ดี เหมือนเดิม เขารับประกันด้วย หนึ่ง ปีนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวเครื่องเลยนะคะ <laughs> บอกเลยว่าน้อง iPhone 15 Pro และน้อง iPhone สิบสี่ Pro นั้นเหมือนกันมาก จนแบบว่าเอาจริงๆ ดูดีๆ ถ้าเกิดไม่ทัชไม่จับเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นคนละรุ่นกันค่ะ แต่ส่วนที่เปลี่ยนไปของเขานะคะ นั่นก็คือตัววัสดุค่ะ เพราะว่ารอบนี้นะคะมาด้วยวัสดุไทเทเนียมค่ะ ซึ่งตัวไทเทเนียมนะคะเขาก็มีคุณสมบัติเด่นก็คือแข็งแรงขึ้นทนทานขึ้น แล้วก็น้ำหนักเบา และอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือเจ้าตัวปุ่มตรงนี้นะคะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ เขาเปลี่ยนเป็นปุ่ม Action Button นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้อีกนอกเหนือจากการเปิดปิดเสียงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าตัวรูสายชาร์จนั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครที่รออยู่ตัว Type C นะคะ ตอนนี้เป็น Type C เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเกิดจะถามนะคะว่าแบบว้าวแบบอู้ว้าวขนาดนั้นไหมนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีการพัฒนาขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หนีเจ้าตัว สิบสี่ Pro มากขนาดนั้นค่ะ ตัดมาในเรื่องของสีนะคะ ก็ต้องบอกว่าสีเขาเนี่ยออกมาแบบสวยงามมากๆนะคะ โดยเฉพาะเจ้าสี Natural Titanium นะคะ กร้าวใจใครหลายๆคนมากนะคะ ที่เห็นแล้วแบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแต่ว่าในมือของเราตอนนี้ค่ะ เรามีตัวเจ้าสี Blue Titanium นะคะ ซึ่งตัวนี้สีเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคาเจ้าตัว สิบสอง Pro Max อยู่เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญตัววัสดุทางด้านข้างเนี่ยก็ยังแอบติดรอยนิ้วมือง่ายเหมือนเดิมนะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็แอบแว่วข่าวมาแล้วนะคะว่ามีหลาย ๆ ท่านนะคะ เริ่มเจอก็คือสีเครื่องนะคะ มีด่างบ้างลอกบ้างนะคะ มีแอบมี defect นิด ๆ หน่อย ๆ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้รีบใช้เครื่องขนาดนั้น ก็อยากแนะนำส่วนตัวว่ารอล็อตต่อไปอาจจะได้คุณภาพที่ดีกว่าค่ะ ต่อมากันที่เรื่องของชิปเซตนะคะ เจ้าตัวนี้รอบนี้มาพร้อมกับชิปเซต เอ สิบเจ็ด Pro ค่ะ เป็นชิปเซตที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ ซี พี ยู มากขึ้นถึง สิ บเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Ray Tracing ค่ะ เขาจะทำให้กราฟิกเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะทำให้แสงและเงาของภาพดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่หากว่าจะมองในมุมของผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ ที่ไม่ได้เป็นสายเหล่าเกมมงเกมเมอร์ใช้แบตอะไรเยอะมากมายนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างของเจ้าน้องตัวนี้เท่าไหร่กับตัว สิบสี่ Pro Max นะคะ ถ้าเกิดเทียบกัน เพราะว่าเราก็คงไม่ได้จะแบบเล่นเกมอะไรหนักๆมากขนาดนั้นนะคะ ถัดมาที่เรื่องของกล้องนะคะ เอาจริงๆเลยว่าตอนแรกที่ Apple เขาออกมาประกาศนะคะ ว่ากล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเหมือนเดิม กล้องหน้านะคะ ก็ยังคงที่อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิม น้ำตาไหลสามแม่นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะทาง Apple ค่ะ เขาก็ได้มีการพัฒนาเซ็นเซอร์นะคะ LiDAR ขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการวัดระยะและที่สำคัญเขาก็ยังมีโหมดกันสั่นอีกด้วยทำให้วิดีโอของเรานิ่งขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการพัฒนาฟีเจอร์ให้การถ่ายภาพนะคะ คมชัดมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะก็มีการพัฒนาฟีเจอร์โหมดถ่ายวิดีโอ สาม มิติขึ้นมาอีกด้วย แต่ขออนุญาตกระซิบว่าจะต้องดูผ่านเจ้าตัว Apple Vision Pro เท่านั้นนะคะ ซึ่งสนนราคาอยู่ที่ประมาณ แสนสองเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่งานสายกราฟิก หรือว่าต้องการภาพที่หูอลังการงานสร้างเหลือเกินเอาไปใช้งานรูปต่อขนาดนั้นนะคะ เพียงแค่ใช้เจ้าตัว สิบสี่ Pro Max ก็อาจจะเพียงพอต่อความต้องการของคุณแล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะหลังจากที่ได้ฟังคุณสมบัติของเจ้าตัวกล้องของน้องคนนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนี่ค่ะ ปกป้องน้องนะคะ ด้วยฟิล์มกระจกกันรอยเลนส์กล้อง Sapphire Focus นะคะ แข็งแรงทนทานแกร่งรองลงมาเพียงแค่เพชรเท่านั้นนะคะ ไม่ลดทอนคุณภาพของภาพอีกด้วยนะคะทำให้กล้องของทุกท่านเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รับประกันไปถึง เก้าสิบ วันไปเลย สิ่งถัดมานะคะจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวรูชาร์จ Type C ค่ะ เขาให้ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงถึง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะคะ ซึ่งมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบ กิกค่ะ แต่ค่ะ มีแต่อีกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ Apple เขากลับให้สายมาความเร็วเพียงแค่ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เท่านั้น ซึ่งเทียบเท่ากับสาย Lightning ของ iPhone รุ่นเก่าๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้ความเร็ว ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็จะต้องซื้อสาย Thunderbolt เพิ่มนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็เรียกได้ว่ากักกันแบบสุดๆเลยนะคะ ถัดมาในเรื่องของราคานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าแอบเซอร์ไพรส์มากเจ้าตัวนี้นะคะ เขาเปิดตัวมาราคาเท่ากับ สิบสี่ Series เลยนะ ยกเว้นแค่รุ่นเดียวค่ะ ก็คือเจ้าตัว สิบห้า Pro Max ที่อาจจะราคาสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีความจุที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัว สิบสี่ Series นะคะ ตอนนี้เขาก็ราคาตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตกไปประมาณสัก ห้าหกพัน บาทนะคะ และตอนนี้เนี่ยไม่สามารถหาซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขาแล้วนะคะ ต้องไปซื้อตามตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะก็ขออนุญาตสรุปเลย ถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นสายการใช้งานโทรศัพท์แบบทั่วไป เล่นโซเชียล เล่น ไอ จี เล่นเกมบ้างนิดหน่อย เอาไว้ไถ Twitter ดูซื้อของออนไลน์ใดๆก็ตามนะคะ จริงๆ คุณอาจจะไม่ต้องแบบไปถึงเจ้าตัว สิบห้า Pro ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าดิฉันเป็นสายที่ต้องการใช้งานกล้องที่แบบว่าอลังการงานสร้างฉันต้องการใช้งานกล้อง แล้วก็ใช้งานเจ้าตัววิดีโอนะคะ ก็สามารถจัดเจ้าตัวนี้ได้เลยเช่นกันนะคะ ชอบก็จัดประหยัดทำไมจริงปะ สำหรับใครที่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะเปลี่ยนโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งนะคะ ก็ต้องขออนุญาตฝากน้องคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ฟิล์มกระจกกันรอยของโฟกัสทุกรุ่นเลยนะคะ ปกป้องได้ครบรอบด้านมากๆค่ะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ รวมไปถึงเลนส์กล้องอีกด้วย ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อมาติดเองก็ได้ที่ focusshield ดอท คอม นะคะ หรือว่าจะไปติดเองได้เลยนะคะที่ Focus Store นะคะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ติดไปเลยรับรองคุ้มแน่นอน สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ หรือว่ากดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย